I yo ายน้ำผูกพันกับวิถีชีวิตคนไทยมาอย่างยาวนานสารต่อวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าที่น่าจดจำทำให้เกิดโบราณราชประเพณีที่งดงามตระการตางพระราชพิธีสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายภาพพระกฐถินโดยขบวนพยุหยาตราทางชนลมา้า นับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าและเป็นเอกลักษณ์อันน่าภาคภูมิใจของประเทศไทยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567เป็นอีกครั้งที่ประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติจะได้ชมความงดงามของพระราชพิธีสำคัญนี้ โดยประชาชนสามารถรับชมความงดงามของเรือพระราชพิธีได้ตลอดสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ท่าวาสุกรีไปจนถึงวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร พระราชพิธีสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายภาพพระกฐินโดยขบวนพยุหายาตราทางชลมากจะมีขึ้นในวันที่27ตุลาคม2567รูปแบบขบวนพยุหายาตราทางชลมากในครั้งนี้มีเรือพระราชพิธีจำนวนทั้งสิ้น52ลำจัดขบวนเป็น5ริ้วความยาว1,200เมตรกว้าง90เมตรใช้กำลังพลประจําเรือรวม2,200นาย ริ้วขบวนพยุหะยาตราทางชนลมากอันวิจิตรงดงามที่มีเพียงประเทศไทยประเทศเดียวในโลกถือเป็นความภาคภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมของไทยหากย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์ขบวนพยุหะยาตราทางชนลมากมีประวัติความเป็นมายาวนานเปรียบดังมรดกแห่งวัฒนธรรมไทยอันล้ำค่าคู่แผ่นดินไทยขบวนพยุหะยาตราทางชนลมากมีมาแต่โบราณ เป็นริ้วขบวนเรือพระราชพิธีที่จัดขึ้นสําหรับพระมหากษ,ษัตริย์เสด็จพระราชดาเนินไปในการต่างๆสืบทอดตั้งแต่สมัยสุขโขทยัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีกรุงรัตรนกโกสินทร์จวบจนปัจจุบันขบวนพยุหะตาทางชลมตรมีการจัดขึ้นมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับสืบเนื่องจาก วิถีชีวิตคนไทยต้องพึ่งพาลำคลองและกระแสน้ำเพราะนั้นเรือจึงเป็นปานะที่สำคัญในการดำรงชีิตในสมัยนั้นการจัดขบวนพยุหิตาทางชลิมารานั้นมีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนะครับจัดสำหรับพระมหากษัตริย์ในการเสด็จไปในการต่างๆต่อมาสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นเมืองเกาะล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำลำคลองมากมายหลายสายชีวิตความเป็นอยู่ของชาวกรุงเก่าจึงต้องอาศัยเรือในการสัญจร รวมทั้งในเวลารบทัพจับศึกก็จะใช้ขบวนทัพเรือเป็นสำคัญจึงปรากฏว่ามีการสร้างเรือรบมากมายในสมัยกรุงศรีอยุธยาในอดีตขบวนพยุหะยาตราทางชลมากยังได้จัดในคราวที่พระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินไปในการต่างๆทั้งส่วนพระองค์พระราชพิธี ตลอดจนโอกาสสำคัญเช่นพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพ,พระกฐินการอัญเชิญพระพุทธรูปที่สำคัญจากหัวเมืองเข้าประดิษฐานในเมืองหลวงตลอดจนการต้อนรับราชทูตจากต่างประเทศกระบวนกาพุทธายาตราเพชรพวงนั้นถือว่าเป็นรูปแบบการจัดกระบวนกาพุทธายาตราทางชนละมาศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับที่มีมาตั้งแต่ในสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชพระองค์ก็โปรดให้จัดกระบวนกาพุทธายาตราเพชรพวงเนี่ยนะครับหลายครั้งโดยเฉพาะกระบวนเรือที่ รับรชาชทูตนะซึ่งก็มีขบวนอันเชิญพระราชสารมีเรือพระที่นั่งต่างๆที่เข้าร่วมพิธีเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยครับนับตั้งแต่มีการจัดขบวนพยุหญาตราทางชนลมากในการพระราชพิธีสมโพชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ150ปีพุทธศักราช2475ในรัชสมัยรัชการที่เจ็แล้วไม่ปรากฏหลักฐานว่าได้มีการจัดขบวนพยุหญาตราทางชนลมากอีกเลย กระทั่งในปีพุทธศักราช2500พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาราชบรมนาถบาพิตรรัชกาลที่9ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูโบราณราชประเพณีการจัดขบวนพยุหยาตราทางชนลมากขึ้นหลังว่างเว้นมานานนับแต่คราวพระราชพิธีสมโพชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ150ปีเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้สืบต่อเนื่องยาวนานโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขบวนพยุหยาตราทางช เนื่องในงานฉลอง25พุทธศตวรรษหรือพุทธชยันตี2,500ปีแห่งการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็ปรากฏว่าโรงเรือพระราชพิธีหรือโรงเรือหลวงเนี่ยโดนลูกหลงก็คือโดนระเบิดแต่ก็ได้ค่อยๆทย,อย,อ,ยอยฟื้นฟูนฟนมีการซ่อมแซมเพราะฉะนั้นเนี่ยในปี2,500เนี่ยก็เลยเป็นขบวนพุทธพยุหยาตรานะครับมีการอัญเชิญพระไตรปิฎกซึ่งอันนี้ก็จะเรียกได้ว่าค่อยๆมีการฟื้นฟูนในรัชกาลที่9นะครับแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการจัดกระบวนพยุหะญาตราทางชนละมากขึ้นอีกหลายครั้งในรัชกาลปัจจุบันในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช2 5 6 2ในพระราชพิธีเบื้องปลายได้เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยญาตราทางชนละมาคเมื่อวันที่12ธันวาคม2562นับเป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์และสู่พระราชพิธีสำคัญของประเทศไทยในวันที่27ตุลาคมนี้ คือการเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธทีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชนลมากเนื่องในโอกาสพระราชาพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหรอบ28กรกฎาคม2,567นณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารพระราชาพิธียิ่งใหญ่ที่ประสบนิกรชาวไทยและชาวต่างชาติต่างรอคอยเฝ้าชม ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างทุ่มเทรแรงกายและแรงใจเพื่อให้ขบวนพยุหะยาตราทางชลมาศสมพระเกียรติโดยเตรียมความพร้อมการอนุรักษ์ซ่อมแซมเรือพระราชพิธีและอาภรพันธ์เครื่องประกอบ52ลำรวมถึงการซักซ้อมฝีพายเรือพระราชพิธีการเตรียมความพร้อม ในการจัดขบวนพระยุหธาตาทางชลมาในปีนี้กองทัพเรือได้ดําเนินการคัดเลือกกําลังพลฝีพายและเจ้าหน้าที่ประจำเรือพระนาทีจํานวน2,200นายลงเรือทั้งห้าสองลำในส่วนของกาเพเรือนะครับประพันธ์โดยพลรตรีทองย้อยแสนสิงชัยโดยประพันธ์ไว้4บทได้แก่บทสรรเสริญพระบารมีบทชมเรือบทชมเมืองและบทบุญกฐิน กรมศิลปากรได้นำเนินการอนุรักษ์เรือพระราชพิธีซึ่งมีสถานะเป็นโบราณวัตถุและการประดับตกแต่งเรือพระราชพิธีด้วยการลงรักปิดทองประดับกระจกโดยฝีมือช่างชำนาญการจากสำนักช่างสิบหมู่ งานหลกัหลกๆเนี่ยก็คือจะฟืน้นคืนรูปแบบศิลปกรรมให้ใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดนะคะมีการนําความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในเรื่องของการเลือกวัสดุส่วนผสมของน้ํายาต่างๆที่มาใช้ในการเคลือบผิวกระจกให้เรือพระราชพิธีเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็มีความคงทนมากขึ้นนะคะ ท่วงท่าการพายยังคงเป็นไปตามโบราณราชประเพณีแต่ได้พัฒนาท่าให้มีความสวยงามมากขึ้นโดยใช้เทคนิคปัจจุบันเข้ามาเสริมเช่นใช้เอนมาตรึงและใช้เส้นเอนเป็นมาตรฐานสำหรับการยกพายขึ้นพ้นน้ำทำมุม45องศาซึ่งเป็นท่าที่ใช้กับเรือพระที่นั่งเพื่อให้ฝีพายคุ้นชินกับระยะและจังหวะทำให้สง,ง่าง,งามพร้อมเพรียงท่าพายนกบินเนี่ยจะใช้กับเรือพระที่นั่งทั้งสีง่ลำซึ่งลักษณะเหมือนคล้ายๆนกบินพายให้ใบพายในเฉียงขึ้นไปข้างบนแล้วก็ท่าพายคน าพายแบนราบขนานกับพ so well. ื Entonces, studies, ้นน้ำโดยที่ไม่ยกพายขึ้นเฉียงสูงขึ้นแต่ว่าทั้งหมดนี้ในจังหวะการพายนั้จะประกอบการเหตุไปด้วยกันได้ทั้งนอกจากนั้นเราก็จะมีการฝึกซ้อมในเรื่องของการพายธรรมดานะครับการคัดการวาดการทวนนะครับซึ่งเป็นท่านําเรือที่เป็นพื้นฐานที่ต้องทุกคนจะต้องเรียนรู้ เนื่องจากว่าขบวนพายุยะตาทางชนมาส์เนี่ยจะจัดขึ้นในโอกาสที่สําคัญยิ่งเพราะฉะนั้นในส่วนที่กองทัพเรือได้รับโอกาสนี้กําลังพลทุกคนที่เกี่ยวข้องจะทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อให้ขบวนพายุยาตาในครั้งนี้ออกมาอย่างสวยงามเรียบร้อยและสมบูรณ์กับขบวนพยายุหายรตาทางชนมากอันวิจิตรงดงามล่องบนสายน้ำเจ้าพระยาชาวไทยและชาวต่างชาติต่างรอคอยเฝ้าชม ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาติและครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยในการสืบสารโบราณราชประเพณีการจัดขบวนพยุหะยาตราทางชลมากากลุ่มบริษัทเครือสหพัฒ